กราบสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านกันอีกครั้งนะครับก็กลับมาพบกับบทวิเคราะห์บอลกับทีมงาน Duballclub กันเป็นประจำกันอีกครั้งและสำหรับบทวิเคราะห์บอลอีกหนึ่งคู่ประจำวันเสาร์ที่ 5 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2565 เราจะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลกันในศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีกคู่ระหว่างรถม้ามรกตลำปาง FC พบกับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สนามกีฬาจังหวัดลำปางในเวลา 18:30 น.ตามเวลาในประเทศไทย สำหรับสถิติการพบกัน4นัดหลังก็เป็นทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เอาชนะรวดไปทั้ง4นัด ส่วนด้านสภาพความพร้อมก่อนเกมสำหรับเจ้าบ้านลำปาง FC ของโค้ชต้นสุกิจโยธีทีมอันดับ 13 ลงเตะไปแล้ว 11 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 7 มี 8 แต้มส่วนผลงานเกมล่าสุดพาทีมเปิดบ้านชนะสีแคล FC ไป 3-1 ในรายการไทย FA ครับทำให้ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 มาสภาพความพร้อมทีมในเกมนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนขุมกำลังหลักอยู่กันครบหน้าขณะที่การจัดทัพในวันนี้คาดเตรียมมาในระบบ 3-5-2 โดยผู้รักษาประตูเป็นกิติศักดิ์หมูสวัสดิ์ลงเฝ้า 3 แนวรับใช้พลทวัฒน์จันทศรีบินเนอร์แฮริเก้และกันตพลสมพิทยานุรักษ์ลงทำหน้าที่ 5 มิดฟิลด์วังจักริดสงมา อังเดคูตินโยณรงค์กรบัวศรีวิชิตธานีและธีรพงษ์พละชมคอยประสานงานร่วมกันในแดนกลางและใช้2กองหน้ากฤษณะเกษมกุลวิไลและมอสกิโต้ลงยืนควงคู่ล่าตะข่ายร่วมกัน ด้านความพร้อมทีมเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของกุนซือมาซาทาดะอิชิอิทีมจ่าฝูงอันดับ1ลงเตะไปแล้ว 11 นัดชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 0 มี 27 แต้มส่วนผลงานเกมล่าสุดพาทีมเปิดบ้านถล่มสมุทรปราการซิตี้ไป 5-1 ในรายการไทย FA ครับทำให้ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 มาสภาพความพร้อมทีมเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานสุภชัยใจเด็ดที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้าเพียงรายเดียวขณะที่การจัดทัพวันนี้คาดเตรียมมาในระบบ 4-2-3-1 โดยผู้รักษาประตูเป็นนพพลละครพลลงเฝ้าแนวรับ 4 ใช้นฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมเลบินสุลากาดิเอโกบาดันกากับธีราทรบุญมาทันลงทำหน้าที่ 2 มิดฟิลด์วางโกลันเซาซิกกับพีระดลฉ่ำรัศมีคอยประสานงานร่วมกันในแดนกลางและให้ 3 แนวรุกรอนซาน่าดุมบัวย่าสุพนัทเหมือนตาและแฟรงกัสตาเยดาเป็น3สารปั่นเกมลุกสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าโจนาธานโบลินกี้ที่จะหาจังหวะจบสกอร์ ทัศนะก่อนเกมคู่นี้สำหรับเจ้าบ้านรถม้ามรกตลำปาง FC ยังคงจมอยู่โซนท้ายตารางเนื่องจากฟอร์มที่ผ่านมาไม่ดีเท่าไหร่นักมาเกมนี้ได้เล่นเป็นเจ้าถิ่นก็หวังจะสร้างเซอร์ไพรส์คว้าแต้มให้ได้ส่วนทีมเยือนปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ฟอร์มแรงต่อเนื่องบุกมานัดนี้ก็หวังคว้า3แต้มเท่านั้นเพื่อรั้งเป็นจ่าฝูงต่อไปซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้เจ้าบ้านลำปางเป็นรองบุรีรัมย์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเนื่องจากเกมรับของทีมค่อนข้างมีปัญหาแถมเสียประตูกันค่อนข้างง่ายต้องมาเจอกับแนวรุกที่เฉียบคมของบุรีรัมย์ดูแล้วไม่น่าต้านไหวดังนั้นเกมนี้มั่นใจปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์บุกคว้า3แต้มได้แบบไม่ยากเย็น ผลสกอร์ที่คาดไว้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะ2-0 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลจากทีมงาน Duballclub ในวันนี้และหากว่าข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นไปก็ต้องขออภัยทุกท่านมาด้วยและหากว่าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Duballclub กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทีมงาน Duballclub ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ